เอาสวัสดีจ้า มาต่อกัน มาฟังกัน ข้อยก็สิลงไปจั่งซี้สลับกับเรื่องลึกลับ <laughs> ที่ว่าข้อยเจอก็คือ ตอนนี้ก็คือแบบเอาเรื่องเจ้าของมาเว้านำ เพราะว่าข้อยก็ต้องการซับหมู่ใดฟังก็ซับให้ข้อยแหน่เด้อจ้า ซับนั่นล่ะมันก็ยากอยู่การต่อสู้ YouTube เนาะ เอามาฟังเลย ครอบครัวนี้มีลูกอยู่ผู้เดียว เป็นลูก อั่น ได้ลูกชายผู้เดียว แม่นี่บ่เฮ็ดหยัง เพราะด้วยความว่าแม่นี่ขี้โรค แม่ก็เลยอยู่บ้านซื่อซื่อ เป็นมีแต่พ่อนี่เฮ็ดงาน พ่อก็ไปหารับจ้าง ก็คือตื่นขึ้นน่ะพ่อก็จะไปนั่ง หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ ถ้าผู้ใดที่ว่าอยู่ในโซนในเมืองในจังหวัดเพิ่นจะไปนั่ง แล้วก็สิมีแบบ เขาก็สิมาหาจ้างแหมว่า จ้างไปขนของไปถางหญ้าถางป่าแล้วแต่แบบเขาก็จะให้เป็นมื้อให้เป็นวันไป หรือว่าถ้ามีงานก่อสร้างช่วงไหนเลาก็ไปเดะ ผู้พ่อน่ะเพิ่นบ่เคยขี้คร้านเดะ ลูกชายนี่ก็ ตอนเนี้ยลูกชายก็อายุสิบเจ็ดปี ก็เรียน ม.สาม บ่จบ เพิ่นก็เว้าจนอิดจนออดแล้วล่ะ เพิ่นก็จนขี้คร้านว่าเอาแล้วแต่มึงแล้วแต่ชีวิตมึง คือแบบว่าบังคับบ่ได้แล้วมันใหญ่แล้ว ก็บ่เฮ็ดหยังดอกบ่เป็นโรคเป็นภัย ก็มีว่าไปรับจ้างแหน่อยู่ ไปมื้อหนึ่งหยุดสามมื้อน่ะ เป็นแบบจั่งซั้นล่ะ ก็ได้แต่ขอเงินพ่อกับแม่ใช้ แม่ก็บ่แม่นว่าเลาโอ๋ลูกเดะ เลาจ่มแต่ว่ามันบ่ไปแหม คันจ่มให้มันหลายมันก็หายไป หายไปนอนเรือนหมู่เรือนพวก อ่า บัดนี้เลาก็เป็นห่วงด้วยความที่ว่าเลามีลูกผู้เดียว เลาก็เลยต้องว่าจ่มหลายบ่ได้ ต้องจ่มได้พอประมาณ จ่มจิบจิบ <laughs> หมู่เจ้าเข้าใจบ่ คันจ่มหลายจ่มฟึบบ่ได้เดะ ต้องจ่มจิบจิบ ลูกผู้เดียวเราต้องง้อมันเดะ บ่แม่นว่าลูกผู้เดียว เราต้อง เราต้องเอาใจมันเดะ บ่แม่นมันเอาใจเราเดะ เออ เอาใจเลี้ยงบ่ใหญ่เนาะ แล้วลูกก็เป็นอยู่จั่งซั้นล่ะ ก็พ่อก็มาหาเลี้ยง คือตอนนี้เลาแข็งแรงอยู่ เลาก็ยังมีกำลังที่ว่าจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ผู้เมียนี่ก็อยู่นี่ก็บ่ได้หยังดอก ก็บ่สบายดอก บ่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าหั้นมักสูบยา สูบยาไอแคกๆอยู่ก็สูบ เออ ผู้ผัวก็สูบ แต่ว่าเลาเฮ็ดงานเนาะ เลาก็เลยแข็งแรง อื้อ ผู้เมียน่ะก็ขี้คร้าน บ่เฮ็ดหยังทั้งสิ้น อยู่ อยู่เรือน แต่ว่าก็มักแต่งตัว มักเสริมสวย มักนี่เดะ ก็อ้าวโอเค ผู้ลูกน่ะก็ใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้ล่ะ หมดก็มาขอเงินแม่ไปนั่นไปนี่ของมัน ก็จนมื้อหนึ่งของมันน่ะ มันก็เลยได้เมียมา ไปได้เมียก็หมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าถ้าเป็นคนที่ว่าเฮ็ดตัวจั่งซี้เมียก็บ่เกินกัน เมียก็จักไปเอามาทางใดบุ มาดึกๆมานอนแม่ก็บ่รู้พอตื่นขึ้นน่ะแม่จั่งรู้ว่าลูกชายน่ะเอาผู้สาวมานอนนำเอาในเมื่อมานอนนำล่ะตื่นมาเราก็ถามเนาะบ้านมึงอยู่ไสล่ะนั่นนี่ก็เอามันได้เอามาแล้วก็อยู่เบิ่งกันไปเอาข้างบ้านข้างหยังก็ว่าโอ้เมียก็ผู้จั่งซี้ก็มาเอากันเนาะก็เออมันก็สิถ้าบ้านเฮาก็คือแบบว่าศีลส่ำกันนั่นล่ะมันจั่งมาเอากันเนาะก็อยู่กันไปบ้านนี้ยามผัวน่ะผัวไปผัวไปตีไก่ไปนำบ่อนไก่ลางเทื่อผัวก็ไปเลี้ยงม้าก็ไปนำเขาก็ไปกับเมียกับผัวก็ไปมันก็พอได้เงินใช้ของมันล่ะอยู่จั่งซั้นล่ะพอมันไปอยู่ไปเลี้ยงม้าเดะบ่ว่าไปเล่นม้าเดะไปเลี้ยงม้าไปไปมามาบัดนี้ไปไปสูบกัญชาสมัยแต่กี้กัญชามันยังผิดกฎหมายมันบ่คือซุมื้อนี้เมียนี่ก็สูบชานำด้วยกันเดะบัดไปอยู่นำกันสูบชาสูบม้านี่บ่รู้เด้อแต่ว่าสูบชานี่สูบกะย่านี่เพิ่นก็เบิ่งออกเพิ่นก็ว่าก็ได้แต่จ่มแหมต่อมานี่ก็ผู้นี้ท้องเดะบัดนี้ผู้เป็นเมียนี่ท้องเอ้าเพิ่นก็จ่มอยู่ว่าผู้ย่ากับปู่นี่ก็จ่มอยู่ว่ามึงคือปล่อยให้ท้องเฮ็ดหยังมึงเอาลูกเฮ็ดหยังแต่โตสูก็บ่มีงานทำสูบ่มีงานเฮ็ดสูคือเฮ็ดจั่งซี้อีผู้หญิงน่ะก็ไคอยู่บัดนี้พอท้องมาก็รับจ้างซักผ้ารับจ้างซักผ้ารีดผ้าก็เฮ็ดแต่ว่าก็สูบยาสูบชาคือเก่าเดะสูบย่าน่ะสูบยาลูกไผ่น่ะสูบชาก็เป็นอยู่จั่งซั้นจนว่าออกลูกมาบัดนี้ลูกมันก็น่ารักน่ารักแต่ว่าแม่มันน่ะก็สูบชาสูบบ่เซาบัดนี้ต่อมานี่ผัวติดทหารบัดนี้ผัวก็เลยได้ไปทหารเดะบัดนี้ย่านี่ก็ย่านี่ก็เอ้าผัวมึงไปทหารนี่อยู่จั่งใดวะมึงบ่ต้องไปไสมึงพาลูกมึงอยู่นำกูนั่นล่ะบ่ต้องไปไสบัดนี้หมู่เจ้าเชื่อบ่พอผัวไปทหารเมียมันก็คือมันสิเครียดมันสิคิดนำผัวมันคือว่ามันเคยอยู่นำผัวกับลูกแหมบัดนี้มันก็เที่ยวกลางเว็นมันเฮ็ดงานอยู่พอตอนแลงมันก็ไปอยู่หม้องคอกม้านำเขาบัดนี้จากคอกม้าจากว่ามันสูบชาบัดนี้มันไปสูบม้าสูบม้าแล้วทุกมื้อนี้มันเสียสติแหมเสียสติแล้วก็ย่างไปทั่วไปบ่มาเรือนย่ากับปู่ก็เลยเลี้ยงลูกก็รอว่าลูกเจ้าของสิออกมาจากทหารแต่ว่าบัดนี้ตอนไปเยี่ยมน่ะก็คุมเอามันไปคุมมันไปนี่ผัวก็รู้แล้วผัวก็ไห้ว่าซั่นรู้ว่าเมียแบบว่าเล่นยาจนแบบบ่รู้มันมันเสียสติแหมเป็นแบบว่าเบิ่งก็ออกแหมว่าบ้าแหมอือนั่นล่ะก็เลยว่าเขาเลยว่ามันนี่เป็นผลกรรมผลในนี่นำเนาะว่ามันยาเสพติดทำลายนำก็เลยว่าโอ้แต่ว่าเลาเป็นคนมักอันนี้เดะเลาเป็นคนที่ว่ามักไปต่อนกผู้ปู่นี่มักไปต่อนกมักไปฆ่านกแหมเอานกมาขายเลยว่ามันสิเป็นผลกรรมนำบ่มันจั่งซี้แหม อันฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหมเพราะว่านกเนี่ยมันบ่คือมันบ่คือปูคือปลานะมันจั่งใดล่ะข้อยคิดว่ามันบ่แม่นอาหารคนแหมมันก็คือแบบว่าเราเป็นคนในเมืองมันบ่แม่นสมควรว่าสิเอามากินน่ะนะไปดักมันไปฆ่ามันไปเอามากินจั่งซี้นะเพิ่นก็มักกินแบบเพิ่นมักกินแบบว่าปิ้งนกมักกินนกอืมข้อยเลยว่ามันมันสิสาปสิแช่งให้บ่ว่าซุมื้อนี้ผู้เมียก็บัดนี้ผู้เมียก็ป่วยจากว่าป่วยเดี๋ยวนี้แฮ่งป่วยคักแหมอืมผู้หลานมาน่ะใหญ่มาก็คือบ่เรียนหนังสือก็ไปมาลำมาแล้วแต่ว่าแม่น่ะเป็นบ้าแล้วย่างนำถนนแล้วเอาเอาบ่ได้แล้วจักไปไสบุแต่ว่าบ่ตายแต่ว่าแบบว่าคนอื่นเห็นก็ว่าย่างอยู่หั้นอยู่นี่แหมไปไปทั่วไปไปทั่วไปทีปอืมจั่งซี้ล่ะชีวิตคนเรามันก็บ่คืออันนี้เนาะบ่คือกันเนาะแต่ว่าพวกข้อยก็ว่ามันเป็นกับยาเสพติดนั่นล่ะค่ะมันอยู่ดีดีมันบ่ไปหาเล่นยาผัวมันไปทหารมันก็อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซะมันก็บ่เป็นจั่งซี้นะเอ้าอันนี้ข้อยก็ฝากไว้เด้อก็เอามาเล่าให้กันฟังแล้วเดะนั่นมาก็เอามาเว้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 าให้กันฟังเนาะฝากกดซับให้ข้อยแหน่ <laughs> ข้อยอั่นคอนเทนต์ไทยบางอันข้อยฟังมาหรือว่าข้อยประสบเจอมาข้อยก็ยังเว้าบ่ค่อยเป็นเท่าใดมันบ่คือคอนเทนต์ฝรั่งข้อยก็ฝากช่องยายแอร์ in Belgium เด้อจ้าอันนั้นเป็นคอนเทนต์ฝรั่งเนาะตามไปรับชมให้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ